เหมือนลองจอดเลย
ใช่ครับเราอยู่กับ CX5 นะครับ ตอนนี้กำลังลองระบบ Mrcc Stop and Go กันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือความเร็วมันจะต่ำกว่า 30 นะครับ แต่รถก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับ มันก็จะตามไป แต่แดงนี้ต้องเบรกแล้วพี่ มันหาแบบไฟแดงจริงๆไม่ได้สักที <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไฟแดงหน้าก็ได้ ก็ระบบนี้คืออะไรนะครับ ระบบนี้ก็คือระบบ cruise control ที่ทำงานที่ความเร็วต่ำ เดี๋ยวพี่มิ้งตรงไปเรื่อยๆเลยครับ
โอเค
จะเป็นระบบ cruise control ที่ทำงานที่ความเร็วต่ำโดยปกติแล้วรถเราเนี่ย จะทำงานที่0ถึง30ถึง145จะสังเกตว่าตอนเนี้ยรถเราชะลอจนเกือบจะเป็นศูนย์นะครับ เท้าพี่มิ้งก็ไม่ได้แตะอะไรนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยมันก็จะพอคันหน้าเลื่อนรถเราก็เลื่อนตามความเร็วเนี่ยแทบจะศูนย์อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมมันก็จะตามไป แต่ถ้าเมื่อไหร่คันหน้าจอดสนิทนะครับ จนแบบศูนย์อะเป็น4วิอะมันจะขึ้นคำว่าโฮเราจะต้องคอยมาเหยียบคันเร่งหรือว่ากดคำว่า
Resume
รีซูมนั่นแหละครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะครับสำหรับระบบนี้ก็ช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้านะครับ เวลาขับใน รถติดๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็จะเบรกให้เองพี่มิงก็แทบจะไม่ได้ทำอะไร เนี่ย
อ่า
นี่นะครับ ก็ ตัวเนี้ยครับมันแค่เปิดระบบนะครับ จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรเลย เพราะว่ามันมีอยู่แล้วในรถนะครับ เราแค่เปิดระบบมันเองนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม